สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาการถุงน้ำรังไข่หลายใบ หรือที่เราเรียกกันว่าโรค PCOS Polycystic Ovarian Syndrome นั่นเองนะครับ โรคนี้มันมีความสำคัญเพราะว่ามันเจอกันได้บ่อยนะครับ แล้วมันก็มีอันตรายทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาอีก เยอะแยะไปหมด ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ ก็เดี๋ยวมันเป็นยังไงวันนี้จะเล่าให้ฟังเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ โรค PCOS Polycystic Ovarian Syndrome เนี่ยอาการของเขาเนี่ยนะครับก็จะเจอในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์นะครับมาด้วยมีประจำเดือนที่มันผิดปกติไปนะครับมีน้อยหรือมีไม่สม่ำเสมอนะครับ ร่วมกับการมีสิวขึ้นนะครับแล้วก็มีขนเพิ่มขึ้นในบริเวณที่เราไม่อยากจะให้มันมีนะครับยกตัวอย่างเช่นบริเวณหนวดตรงนี้นะครับตรงเครานะครับขนหน้าอกนะครับบางคนก็จะมีขนที่รักแร้แล้วก็ขนที่อวัยวะเพศเพิ่มขึ้นด้วย แล้วในบริเวณที่เราอยากจะให้มันมีมันจะไม่มีครับนั่นก็คือผมมันจะเริ่มร่วงด้วยครับแล้วก็มีสิวนะฮะ แล้ว นี่มันเป็นแค่อาการภายนอกที่เราไม่อยากจะให้มันเป็นก็คิดว่าเอ้ยมันอาจจะทำให้เราดูน่าเกลียดหรือเปล่านะครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันมีโรคอื่นๆซึ่งถ้าเราไม่ได้รักษาภาวะนี้ให้ดีเนี่ยนะครับโรคอื่นจะตามมา คือโรคอะไรบ้าง 1. โรคอ้วนนะครับอันนี้จะเจอได้บ่อยในคนที่เป็นโรค PCOS นะครับ มีภาวะเบาหวานหรือภาวะดื้ออินซูลินได้นะครับมีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆขึ้นมาได้ มีโอกาสที่จะมีคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็มีไขมันพอกตับได้ นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังทำให้มีการเจริญพันธุ์ที่ลำบากมากขึ้นนะครับหรือบางคนเนี่ยก็มีบุตรยากนะครับ นี่คือปัญหาของคนเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะ นอกเหนือจากนี้ การนอนหลับของคนเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยปกติด้วยนะครับคือเขาจะมีปัญหาทางด้านการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของคนที่เป็นโรค PCOS เนี่ยนะครับมีปัญหาทางด้านการหยุดหายใจในขณะหลับถ้าไม่ไปตรวจการนอนหลับก็จะไม่ทราบเลยนะครับ ปัญหาทางด้านจิตใจเราก็จะเจอได้ว่าคนเหล่านี้นั้นมีปัญหาทางด้านของการวิตกกังวลนะครับโรคซึมเศร้านะครับโรคทางด้านการกินต่างๆอันนี้เราจะเจอได้บ่อยนะครับโรค binge eating นะครับหมายความว่ามันจะมีการอยากจะกินเข้ามากินเข้าไปทีเดียวเยอะๆนะครับหรือเป็นโรคบูลิเมียก็คือกินแล้วเนี่ยไปล้วงคอให้อ้วกเนี่ยก็จะเจอในคนเหล่านี้นะครับ ดังนั้นมันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องตรวจโรคนี้แล้วรักษาตั้งแต่แรกๆก่อนที่จะเกิดปัญหาอื่นๆตามมานะครับ โรคนี้เนี่ย เราตรวจยังไงวินิจฉัยยังไงนะครับถ้าเรามีอาการ ประจำเดือนมาน้อยผิดปกตินะครับมาไม่สม่ำเสมอ ร่วมกับการที่เรามีลักษณะอื่นๆ เช่นเมื่อกี้ที่บอกไปมีสิวขึ้นนะครับมีขนขึ้นในบริเวณที่เราไม่อยากจะให้ขึ้น เช่นตำหนวดเครานะครับขนหน้าอกเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะพอบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นโรคนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการยืนยันเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีการทำอย่างอื่นเพิ่มเติม เช่นการตรวจอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดเพื่อที่จะดูว่ารังไข่ของเราเนี่ยมันมีซีสเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับโดยซีสเนี่ยมันจะมีขนาดประมาณสัก 4-9 มิลลิเมตรนะครับ แล้วมันก็จะมีหลายอันด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็มีกันเยอะนะครับ12ซีสหรือบางทีอาจจะ 20-30 เลยก็ได้นะครับไอซีสพวกนี้จริงๆเนี่ยมันก็คือ ซีสที่สมควรที่จะต้องเกิดการตกไข่นะครับแต่ว่าในโรค PCOS นั้นเราไม่สามารถตกไข่ได้นะครับเวลาไข่เรามันไม่ตกเนี่ยประจำเดือนเรามันก็จะมาไม่สม่ำเสมอนะฮะแล้วการที่ไข่ไม่ตกนั่นเองก็จะทำให้เรามีบุตรยากขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้เป็นโรคนี้ด้วยเช่นกันนะครับ นอกเหนือจากนี้มันยังมีการเจาะเลือดนะครับการเจาะเลือดเนี่ยเป็นไปเพื่อ2อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือการยืนยันว่าเป็นโรค PCOS หรือไม่และอย่างที่2เป็นการวินิจฉัยว่ามันไม่ได้เป็นโรคอื่นนะครับ นั่นก็คือเราต้องเจาะเลือดตรวจดูอะไรบ้างนะครับข้อแรกคือเราอาจจะเจาะเลือดดูระดับฮอร์โมนเพศชายคือเทสโทสเตอโรนนะครับอันนี้ก็จะมีค่าที่สูงกว่าปกตินะครับ แต่มันจะมีกรณีหนึ่งซึ่ง ในผู้หญิงที่ตอนแรกเนี่ยก็ดูปกติดีอยู่ดีคืนดีขึ้นมานะครับหนวดเพิ่มขึ้นนะครับเยอะเลยเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็เคราขนหน้าอกเพิ่มขึ้นเสียงก็ใหญ่ขึ้นเหมือนผู้ชายนะครับรู้สึกกล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นภาวะนี้จะไม่ใช่โรค PCOS แล้วนะครับภาวะนี้จะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมนะครับเขาเรียกว่าเป็น virilization นะ virilization คือมีลักษณะกลายเป็นเพศชายนะครับคือกล้ามเนื้อที่มันใหญ่ขึ้นเสียงที่มันทุ้มลึกเหมือนผู้ชายนะครับแล้วก็ขนตามที่ต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วกว่าปกติผู้หญิงบางคนก็จะมีลักษณะคลิตอริสที่มันโตขึ้นด้วยอันนี้ไม่ปกตินะครับไม่ใช่โรคถุงน้ำรังไข่เยอะนะมันต้องระวังโรคที่มีการสร้างฮอร์โมนผิดปกติเช่นโรคเนื้องอกตามรังไข่หรือเนื้องอกต่อมหมวกไตนะครับ โรคนี้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างรวดเร็วนะคือตอนแรกเนี่ยเราสบายดีอยู่แล้วอยู่ๆไอ้ของพวกนี้มันเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วหมอเขาจะต้องมีการตรวจฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่า DHEAS นะครับร่วมกับเทสโทสเตอโรน ในคนที่มีภาวะ virilization แบบนี้เนี่ยนะครับ ค่าเทสโทสเตอโรนของเขามักจะสูงนะครับสูงเกิน150นะครับแล้วถ้ามีค่า DHEAS นะครับสูงขึ้นนะครับ dehydroepiandrosterone sulfate เนี่ยสูงขึ้นนะครับสูงเกิน800เนี่ยเราต้องระวังเนื้องอกต่อมหมวกไตเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไอ้พวกนี้อาจจะต้องมีการไปผ่าตัดหรือการรักษาด้วยวิธีอื่นๆตามมานะครับดังนั้น2อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่หมอเขาพิจารณาว่าอาจจะต้องส่งนะครับ อื่นๆที่เราจะต้องมีการส่งตรวจ อันแรกก็คือ มันจะมีโรคโรคหนึ่ง ซึ่งคนไทยอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่โรคนี้คิดว่าไม่น่าจะต้อง กังวลนะครับ มันจะชื่อ non classic congenital adrenal hyperplasia ซึ่งมันเป็นความผิดปกติของ เอนไซม์ตัวหนึ่งฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในต่อมหมวกไต แล้วอันเนี้ยถ้ามันผิดปกติเนี่ยนะครับมันจะทำให้มีความผิดปกติของระดับ 17 hydroxyprogesterone นะครับ 17 hydroxyprogesterone เนี่ยตัวนี้มันจะผิดปกติไปนะครับถ้ามันผิดปกติก็อาจจะเป็นโรคโรคนี้ถามว่าทำไมเราจึงต้องตรวจนะครับมันก็เพราะว่าอาการของโรค PCOS กับโรคนี้มันเหมือนกันเปี๊ยบเลย แล้วก็เจอในคนกลุ่มเดียวกันด้วย แต่ถ้าเราวินิจฉัยไม่ได้แล้วเราปล่อยให้คนเหล่านี้ มีลูกนะครับ ถ้าโชคร้ายลูกก็จะเป็น congenital adrenal hyperplasia หรือต่อมหมวกไตทำงานผิดปกติอย่างเต็มขั้นแล้วอันตรายมากนะครับ ถ้าเราไม่รู้ก่อนนะครับ ดังนั้นอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องคิดไว้ เพียงแต่โชคดีอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่ค่อยเจอในคนไทย มันเจอในคนฮิสแปนิก คนสเปน พวกนี้ซะมากกว่านะครับ แล้วก็คนยิวนะจะเจอพวกนี้มากกว่า แต่คนไทยเอเชียเนี่ยไม่ค่อยเจอโรคนี้ ดังนั้นอาจจะไม่มีการส่งตรวจเรื่องพวกนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้มันก็มีตัวเลือดอย่างอื่นที่เราอาจจะต้องตรวจเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น ตรวจเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ ตรวจเรื่องของฮอร์โมนโปรแลคติน เพราะว่า 2 ตัวนี้นะอาจจะทำให้ประจำเดือนของเรามาผิดปกติ โดยที่เราไม่ได้เป็นโรค PCOS ก็ได้นะครับ เมื่อเราตรวจเลือดครบแล้วนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของตรวจอัลตราซาวด์ของรังไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมอเขาวินิจฉัยว่าเป็นโรคโรคนี้เราจะทำยังไงกันดีนะครับ ประการแรกสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือการลดน้ำหนักนะครับ เรารู้ว่าถ้าเราลดน้ำหนักลงมาได้เนี่ยโรคนี้เนี่ยอาการมันจะดีขึ้นนะครับ แต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าโรค PCOS เนี่ยมันไม่สามารถที่จะหายขาดได้ นะครับ มันไม่หายขาดนะครับ แล้วต่อให้เราหมดประจำเดือนไปแล้วเข้าสู่วัยทองไปแล้วเนี่ยระดับฮอร์โมนเพศชายของผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยครับมันก็จะสูงกว่าผู้หญิงวัยเดียวกันที่ไม่ได้เป็นโรคนี้นะครับ ก็มีการศึกษาจนถึงอายุ 70 เลยก็พบว่าคนไข้เหล่านี้ยังมีระดับฮอร์โมนเพศชายสูงอยู่ และบางคนก็ยังมีหนวดมีเคราที่หลงเหลืออยู่ด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นเช่นนี้ แต่ยังไงก็ตามมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ควรจะจัดการรักษานะครับ มาดูประการแรกกัน หลังจากที่เราลดน้ำหนักนะครับ ยาที่เราใช้ในการรักษานะครับ มันก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกสำหรับผู้หญิงที่ไม่ต้องการจะตั้งครรภ์ในตอนนี้ ประเภทที่ 2 คือผู้หญิงที่ต้องการจะมีลูกนะครับ ถ้าเป็นในผู้หญิงที่ยังไม่ต้องการจะมีลูกนะครับ เราจะใช้ยาคุมกำเนิดชนิดที่มีฮอร์โมน 2 ตัวร่วมด้วยกันนะครับ ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะทำให้ประจำเดือนของเรามาปกติมากขึ้นนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดยาประจำเดือนก็จะมาผิดปกติ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าโรคนี้มันไม่สามารถที่จะหายขาดได้นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องกินยาคุมตัวนี้ไว้ต่อเนื่องนะครับ ยาคุมพวกนี้ที่เป็นฮอร์โมน 2 ตัวร่วมกันเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่าง อย่างแรกก็คือมันจะสามารถลด พวกขน เนี่ยที่ขึ้นได้นะครับพวกหนวดพวกเคราพวกนี้จะสามารถช่วยได้นะครับ แล้วมันก็จะลดสิวที่เราเป็นนะฮะ รวมทั้งทำให้ประจำเดือนของเรามาได้อย่างปกติด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่เราจะใช้ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวโปรเจสเตอโรนซึ่งมันอยู่ในฮอร์โมนนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวเยื่อบุโพรงมดลูกของเราเนี่ยไม่ได้โตจนเกินไปนะครับเวลาที่เราไม่มีประจำเดือนมานานๆเนี่ย ตัวเยื่อบุโพรงมดลูกของเราเนี่ยมันจะเจริญเติบโตแล้วก็หนาตัวไปเรื่อยๆทำให้เรามีความเสี่ยงต่อมะเร็งมดลูกนะครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องให้เรามีประจำเดือนออกมา จะได้ไม่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งมดลูกนะครับ ดังนั้นการใช้ยาคุมกำเนิดนี่ก็เป็นตัวที่ช่วยอย่างหนึ่ง แต่บางคนก็มีความกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราได้เอสโตรเจนไปเรากินแล้วเราจะบวมเราจะมีปัญหาอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะใช้ตัวโปรเจสเตอโรนอย่างเดียว ซึ่งก็จะใช้แบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการที่เรามีหนวดมีเคราขึ้นนะครับ มันจะช่วยทำให้ประจำเดือนของเรามาปกติสม่ำเสมอเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ช่วยเรื่องของสิวนะครับ แล้วก็เรื่องของขนพวกนี้ก็ไม่ได้ช่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกของคนที่ไม่ต้องการกินยาคุมแบบ 2 ตัวร่วมกันนะครับ ทีนี้ ในคนที่กินยาคุมไปแล้วสักประมาณ 6 เดือนเนี่ยแล้วขนมันยังเหลืออยู่เนี่ยนะครับแล้วเราไม่ชอบนะเพราะว่ามันไม่สวยเนี่ยเราสามารถให้ยาอีกตัวหนึ่งไปต้านฮอร์โมนเพศชายได้ ยาตัวนั้นก็คือสไปโนโรแลคโตนนะครับตัวนี้ก็เป็นยาขับปัสสาวะตัวหนึ่งซึ่งสามารถที่จะช่วยทำให้เรื่องของขนอะไรพวกนี้ดีขึ้น หรือบางคนก็อาจจะเลือกวิธีในการไปเลเซอร์ขนนะครับนั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ทีนี้ ต่อมาอีกตัวหนึ่งซึ่งมีการให้ก็คือยาชื่อว่าเมทฟอร์มินเป็นยาเบาหวานตัวหนึ่งนะครับที่สามารถพอจะช่วยภาวะนี้ได้ แต่ว่าเราจะไม่เลือกมันเป็นยาตัวแรกนะครับ เพราะว่าผลการรักษามันสู้ไอ้2ตัวที่ผ่านมาไม่ได้นะครับงั้นเราก็จะใช้เป็นตัวหลังถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ หรือเราอาจจะใช้เสริมในคนที่เป็นผู้หญิงที่มีโรค PCOS เนี่ยแต่มีโรคเบาหวานหรือว่ากำลังจะเป็นเบาหวาน เราก็จะใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยเสริมด้วยนะครับ นี่ในกรณีของคนที่ไม่ต้องการตั้งครรภ์นะครับคือสามารถทานยาคุมกำเนิดได้ แต่เราจะทานยาคุมกำเนิดเนี่ยเราต้องทราบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ายาคุมกำเนิดกลุ่มนี้ มันอาจจะทำให้เราเกิดลิ่มเลือดอุดตันในร่างกายได้ โดยเฉพาะถ้าเราสูบบุหรี่ หรือถ้าเราอ้วนมากๆ หรือถ้าเราอายุเยอะคือเกิน 40 ปีขึ้นไป นะครับ ดังนั้นกลุ่มพวกนี้จะต้องมีการดูแลตัวเองดีๆนะครับ อาการของลิ่มเลือดอุดตันในร่างกายส่วนใหญ่มันมักจะเป็นที่ขาก่อน มันก็จะมีขาข้างใดข้างหนึ่งบวมปวดนะครับ ถ้ามีแบบนั้นรีบไปหาหมอเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือต้องอย่าสูบบุหรี่ เพราะว่าเมื่อไหร่เราสูบบุหรี่นะครับ มันจะยิ่งทำให้เรามีโอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตันมากขึ้นถ้าเรารับประทานยาคุมตัวนี้อยู่นะครับ ต่อมามาถึงคนที่ต้องการมีบุตรบ้างนะครับ อย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าคนที่เป็นโรค PCOS นั้นจะมีบุตรยากนะครับ มีบุตรยากนะ เพราะว่าไข่มันไม่ตกนะครับ ทีนี้ถ้ามีบุตรยากเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ข้อแรกเราอาจจะต้องมีการตรวจให้แน่ใจว่าเรามีบุตรยากเนี่ยมันเกิดจากภาวะ PCOS ไม่ได้เกิดจากภาวะอื่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณหมอที่เขารักษาเขาก็จะตรวจนะครับ และทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็น PCOS จริงๆ แล้วเนี่ยเราจะทำให้มีบุตรได้อย่างไรบ้างนะครับ ยาก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับที่เลือกนะครับ อาจจะมีคนได้ยินชื่อยาโคลมิฟีนนะครับ ยาโคลมิฟีนตัวนี้ก็เป็นยากระตุ้นการตกไข่ ซึ่งมันจะได้ผลสักประมาณ 80% นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันจะมียาอีกตัวหนึ่งซึ่งจะได้ผลดีกว่านี้ก็คือยาชื่อว่าเลโทรโซลนะครับ ยาเลโทรโซลเนี่ยจะเป็นยาตัวที่ได้ผลดีกว่าตัวโคลมิฟีนในปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นเราก็อาจจะเลือกใช้เป็นยากลุ่มเลโทรโซลแทนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการมีบุตร แล้วถ้าใช้ 2 วิธีนี้แล้วยังไม่มีบุตรเนี่ย ทำยังไงดีนะครับ ถ้าใช้ 2 วิธีนี้แล้วยังไม่มีบุตรเนี่ยอาจจะต้องไปทำเด็กหลอดแก้วทำ IVF นะครับทำกิฟพวกนั้นแล้วนะครับ ถึงจะพอช่วยเราได้นะครับ นี่คือเป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีในการรักษาโรคนี้นะครับ ต้องอย่าลืมว่ามันไม่หายขาดนะครับ แล้วเราจะต้องมีการตรวจติดตามให้แน่ใจว่าเราดูแลตัวเองดีๆ เพราะว่าโรคแทรกอย่างอื่นมันมีได้นะครับ เช่น โรคเบาหวาน ไขมันสูง โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง ที่เราจำเป็นจะต้องตรวจแล้วก็ควบคุมคู่ไปกับโรค PCOS นะครับ และที่สำคัญคือการนอนหลับที่ผิดปกติพวกนี้เนี่ยเราเจอได้ถึง 50% ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแล้วเนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องไปตรวจการนอนหลับนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีภาวะหยุดหายใจในขณะหลับแล้วเราไม่แก้ไขเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหนื่อยเพลียนะครับ สมองก็ไม่แล่น แล้วก็ยิ่งประกอบกับการที่เรามีภาวะน้ำหนักตัวเกิน ภาวะ PCOS นะครับ หรือเราอาจจะมีภาวะทางจิตใจที่มันผิดปกติ เราเครียดง่าย เราซึมเศร้า เรามี binge eating เรากินเยอะนะครับ มันก็ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ ดังนั้นเราควรจะต้องตรวจแล้วก็ไปรักษานะครับนั้นอันนี้คือคร่าวๆโดยรวมของภาวะ PCOS นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีความเสี่ยงเป็นแบบนี้คือ มีขนขึ้นตามพวกหนวดนะครับ พวกเคราน้ำหนักตัวเยอะ มีสิว แล้วก็ผมเริ่มร่วงเนี่ยนะครับ อันเนี้ยผมแนะนำว่ารีบไปปรึกษาหมอสูตินรีแพทย์นะครับ ให้เขาตรวจดูแล้วก็รักษาตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่านะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ใครสงสัยอะไรก็สอบถามมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ